สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูกายก็จะมาพูดถึงเรื่องการอ่านค่ะ แต่ไม่ใช่การอ่านธรรมดานะคะ จะเป็นการอ่านวินิจสารนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนเรื่องนี้ในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยค่ะ หลายๆคนเองก็อาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะสำหรับคำว่าการอ่านวินิจสารนะคะ ว่ามันคืออะไรเป็นแบบไหนนะคะ แต่หลายๆคนเองก็อาจจะลืมไปแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะครูกายจะพานักเรียนนะคะ ไป รู้จักกับ การอ่านวินิจสารนะคะ ว่ามีกี่รูปแบบอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่านแปลความ คือการอ่านแปลเรื่องราวเดิมให้เป็นคำพูดใหม่ หรือเป็นถ้อยคำใหม่ แต่ยังคงรักษาเนื้อหา และสาระความสำคัญของเรื่องราวเดิมไว้ได้อย่างครบถ้วน ทั้งนี้การอ่านแปลความยังเป็นพื้นฐานของการอ่านตีความ และการอ่านขยายความค่ะ การอ่านแปลความมีหลายรูปแบบมาก เราไปดูกันเลยดีกว่า แบบที่หนึ่ง แปลคำศัพท์เฉพาะให้เป็นภาษาธรรมดา ก็คือเป็นการแปลความหมายจากระดับหนึ่งไปสู่อีกระดับหนึ่ง เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ เสวย หมายถึงกิน เสวย คือคำราชาศัพท์ ส่วนคำว่ากิน คือภาษาธรรมดาค่ะ แบบที่สอง แปลข้อความเดิมที่เป็นสำนวนโวหาร ก็คือการแปลความที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบ ให้เป็นข้อความใหม่ที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น ปืนใหญ่ถล่มหงส์แดงยับ สามต่อหนึ่ง เราก็จะแปลความได้ว่า ทีมฟุตบอลอาร์เซนอลเอาชนะทีมฟุตบอลลิเวอร์พูลไปด้วยคะแนน สามต่อหนึ่ง ประตูค่ะ แบบที่สาม แปลสำนวนสุภาษิต ก็คือการแปลข้อความที่เป็นสำนวน สุภาษิต คำพังเพย บทร้อยกรอง หรือคำบาลีสันสกฤต ให้เป็นร้อยแก้วที่ได้ใจความสมบูรณ์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ เช่น ธัมโม หะเวรักขติ ธัมมจารี เราก็จะแปลให้เป็นร้อยแก้วที่ได้ใจความสมบูรณ์ว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมค่ะ การอ่านแปลความแบบสุดท้าย แบบที่สี่ แปลความจากเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ ก็คือการแปลความที่เป็นเครื่องหมายและสัญลักษณ์ให้เป็นคำสั้นๆค่ะ ตัวอย่างเช่น สัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมและมีลูกศรชี้ขึ้นอยู่ด้านบน เราจะแปลว่าเพศชาย ส่วนสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมและมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านล่าง เราจะแปลได้ว่าเพศหญิงค่ะ เรามาดูการอ่านประเภทถัดไปกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือการอ่านตีความค่ะ การอ่านตีความก็คือการอ่านที่ต้องใช้ความคิด พิจารณาสาระสำคัญของเรื่อง ผู้เขียนต้องการสื่ออะไร และต้องสามารถตีความหมายของคำ ทั้งความหมายในตรง และความหมายในประวัติด้วยค่ะ การตีความนั้นจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานความรู้ ประสบการณ์ ทัศนคติของผู้อ่านด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการอ่านตีความนั้นมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างค่ะ หนึ่ง ถ้าเราจะอ่านตีความนะคะ เราจะต้องอ่านเรื่องที่จะตีความเนี่ยให้ละเอียด แล้วจับประเด็นสำคัญ สอง คิดหาเหตุผลเพื่อนำมาประมวลกับความคิดของตนเอง สาม ทำความเข้าใจถ้อยคำ และสังเกตบริบทแวดล้อมว่ากำหนดความหมายส่วนรวมไปในทิศทางใด สี่ จับความคิดหรือแนวคิดของผู้เขียนที่แฝงไว้ภายในเรื่อง ห้า การเขียนเรียบเรียงถ้อยคำที่ได้จากการตีความนั้น จะต้องให้มีความหมายชัดเจนค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่หกนะคะ ถ้าผู้ที่จะตีความได้ก็จะขึ้นอยู่กับความคิดและประสบการณ์ของผู้ตีความด้วยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะ อย่าเอื้อมเด็ดดอกฟ้ามาถนอม สูงสุดมือมักตรอมอกไข้ เด็ดแต่ดอกพยอมยามยากชมนา สูงก็สอยด้วยไม้ อาจเอื้อมเอาถึง จากบทประพันธ์ กวีจะใช้ถ้อยคำที่มีความหมายแฝงสองคำด้วยกันก็คือ ดอกฟ้าก็คือสตรีสูงศักดิ์ และดอกพยอมก็คือสตรีสามัญชน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเลือกคู่ครองให้สมฐานะของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ การอ่านวินิจสารประเภทถัดมานะคะ นั่นก็คือการอ่านขยายความค่ะ การอ่านขยายความเป็นการอ่านเพื่อนำมาอธิบายเพิ่มเติม ให้มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น จากเนื้อความเดิมที่มีอยู่ การอ่านเพื่อขยายความสามารถใช้วิธีการยกตัวอย่างประกอบ หรือมีการอ้างอิงเปรียบเทียบเพื่อให้ได้เนื้อความที่กว้างขวางออกไป จนเป็นที่เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า การอ่านขยายความจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดเราอ่านขยายความสิ่งที่เราจะพูดถึงนั้น เราก็อาจจะกล่าวถึงสาเหตุและเหตุผลที่สัมพันธ์กัน หรือจะยกตัวอย่างหรือข้อเท็จจริงมาประกอบกับเนื้อเรื่องเดิมก็ได้ หรือว่าจะอธิบายสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเพิ่มเติม นอกจากอธิบายแล้วเรายังสามารถคาดคะเนสิ่งที่น่าจะเป็น หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากเรื่องเดิมก็ได้นะคะ หรือจะให้คำนิยาม ให้คำจำกัดความก็ได้นะคะ โดยจะขยายความโดยการเปรียบเทียบนะคะ ความเหมือนหรือความต่างก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจและชัดเจนได้มากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น โฉมแม่จากฟากฟ้า เกรงอินยอกนา อินท่านเทิกโฉมเอา โสฟ้า โฉมแม่จากฟากดิน ดินท่าน แล้วแห่ ดินฤหัสเจ้าล่า สู่สม สองสม จากคำประพันธ์ข้างต้นสามารถขยายความได้ว่า บทประพันธ์นี้อาจจะกล่าวถึงความเชื่อของสังคมไทย ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพยดาว่ามีอำนาจความสามารถปกป้องคุ้มครอง และอวยชัยให้พรมนุษย์ได้ จึงถือว่าความเชื่อดังกล่าวเป็นพลังหรือความหวังในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ค่ะ การอ่านวินิจสารประเภทต่อมานะคะ ก็คือการอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์ค่ะ เป็นการอ่านที่ผู้อ่านจะสามารถระบุลักษณะข้อมูล สามารถที่จะเปรียบเทียบความต่างของข้อมูล ตีความได้ และสามารถประเมินว่าข้อมูลใดเป็นจริง และข้อมูลใดเป็นเท็จ ทั้งนี้การอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์นะคะ จะต้องใช้ประสบการณ์เดิมเข้ามาร่วมด้วยค่ะ เรามาดูหลักการอ่านเพื่อคาดคะเนเหตุการณ์กันนะคะ เราจะต้องทบทวนพิจารณาเหตุการณ์ หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการใดค่ะ แล้วก็ระบุเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นว่าอยู่ในขั้นตอนใดของกระบวนการ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ มาถึงการอ่านวินิจสารประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือการอ่านเพื่อประเมินค่าค่ะ การอ่านเพื่อประเมินค่านะคะ เป็นการอ่านเพื่ออธิบายลักษณะดี ลักษณะบกพร่องของงานเขียนในแง่มุมต่างๆ ทั้งนี้ผู้ประเมินค่าเนี่ยจะต้องหยิบยกส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ มาวิพากษ์วิจารณ์เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยได้คล้อยตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้อ่านที่ดีควรแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักในการอ่านเพื่อประเมินค่านะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ หนึ่ง ถ้าเราจะอ่านประเมินค่านะคะ เราจะต้องมีวิจารณญาณในการใคร่ครวญไตร่ตรองทุกแง่ทุกมุมของงานเขียนค่ะ เสร็จแล้วเราจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับรูปแบบคำประพันธ์นะคะ ส่วนประกอบของเนื้อหา กลวิธีในการแต่งนะคะ ภาษาที่ใช้ และที่สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้เลย เราต้องอ่านเพื่อประเมินค่าคุณค่าของงานเขียนค่ะ